สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พบกับรายการเม้าท์ข่าวดังนะคะอยู่กับเราสองคนค่ะมีเรื่องราวแซ่บๆของเหล่าดาราเนี่ยมาเมาท์ให้คุณผู้ชมได้ฟังกันอีกเช่นเคยค่ะไม่รอช้านะคะไปที่ประเด็นแรกกันเลยดีกว่าค่ะเอามาเริ่มกันที่คุณพ่อเวียร์ค่ะที่ออกมาเล่าความน่ารักของลูกสาวนะคะตอนนี้เนี่ยก็คือวัย3เดือนกว่าแล้วโหโตไวมากนะคะพัฒนาการเนี่ยคือตามวัยมากซึ่งคุณพ่อเนี่ยก็คือ
ค่ะ อืม
happy มากดีใจที่ได้เห็นพัฒนาการความน่ารักของลูกสาวนะคะแถมหลายคนเนี่ยก็คือมองว่าคุณพ่อเวียร์เนี่ยเป็นคุณพ่อสายละมุน
ค่ะ อืม
งานนี้ถามว่าจะให้คะแนนความเป็นพ่อของตัวเองเนี่ยเท่าไหร่
อ่ะ
เดี๋ยวเราไปฟังจากปากคุณพ่อเวียร์กันเลยดีกว่าค่ะ
ทุกอย่างเลยในบ้านก็คือ ใช่สารพัดอะก็คืองานบ้านเราก็ต้องทำ แล้วเราก็ยังเลี้ยงสุนัขด้วย5ตัวก็คือเราก็จะ ผลัดกันช่วยกันดูอะไรอย่างเงี้ยในระหว่างที่คุณแม่ต้องทำภารกิจส่วนตัวเราก็ต้องช่วยดูลูกเลี้ยงลูกอะไรอย่างเงี้ย
ช่วงนี้คือว่างปุ๊บอยู่แต่บ้าน
ใช่ครับส่วนใหญ่ก็จะอยู่บ้านหรือไม่ก็ ช่วงนี้แบบอาจจะฝุ่นเยอะหน่อยผมมีบ้านต่างจังหวัดอะไรเงี้ยก็อาจจะแบบ กระเตงกันไปอยู่ต่างจังหวัดแบบอยู่ทีก็แบบ10วันอะไรเงี้ย มันสดชื่นนะ อยู่ตรงนี้ก็นิดนึงอ่ะเวลาออกจากบ้าน
อยากให้เวียรีวิวความเป็นพ่อของตัวเองให้คะแนนเท่าไหร่3 เดือนเนี่ยบททดสอบนี้เรา
ให้กี่แต้ม
ผมก็ไม่รู้นะแต่ละบ้านมันก็ไม่เหมือนกันอะเนาะ คือบางคนก็จะเป็นคุณพ่อที่ทำงานบางคนก็จะเป็นคุณพ่อที่อย่างผมอะโชคดีที่เราสามารถขอพักงานได้เพราะเนี่ยเราก็ถือว่าเราเป็นคุณพ่อที่น่าประทับใจแหละ อาจ
กี่คะแนนกี่คะแนน
ไม่รู้อ่ะต้องให้วิกกี้เป็นคนให้ <laughs> ต้องให้ลูกเป็นคนให้
คุณพ่อก็ยอมรับว่าเป็นคุณพ่อสายละมุนจริงเพราะว่าลูกสาวด้วยแล้วก็ด้วยความที่แบบ
น่ารัก
เด็กด้วยไงคุณพ่อก็แบบต้องแบบ
อ่ะ ทนุถนอมหน่อย
ทนุถนอมนิดนึงใช่เพราะว่าหลงมากหลงรักลูกสาวมากใช่แล้วถามว่าจะให้คะแนนตัวเองเท่าไหร่คุณพ่อบอกว่า
หลงที่สุด
ไม่รู้เหมือนกันก็คือเดี๋ยวให้ทางคุณแม่วิกกี้แล้วก็ลูกสาวเนี่ยเป็นคนให้เองละกันอะไรแบบนี้นะคะตอนนี้คุณพ่อก็บอกว่าเหนื่อยก็เหนื่อยเหมือนกันแต่ก็แบบ
เป็นคนให้ ค่ะ
happy happy มากสนุกกับการเลี้ยงลูกเพราะว่าได้เห็นความพิเศษของลูกสาวเนี่ยก็คือแบบก็คือพัฒนาการของลูกนั่นเองก็คือแบบ
แต่มีความสุข ใช่
มันมีความน่ารักอยู่ตลอดอะไรแบบนี้
แต่ด้วยความที่เป็นลูกคนแรกไงแล้วเป็นลูกสาวด้วย
ใช่ ถูกต้องนะคะ
คุณพ่อก็จะห่วงจะละมุนละม่อมที่สุด
ใช่แน่นอนว่าคุณพ่อห่วงแน่นอนค่ะโอเคค่ะไปที่ประเด็นต่อไปกันเลยดีกว่าค่ะ
ค่ะ มาปิดท้ายกันที่สาวคิมเบอร์รี่นะคะว่าที่เจ้าสาวของเราค่ะที่ตอนนี้เนี่ยได้เตรียมชุดแต่งงานไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะแต่ว่าต้องเก็บไว้เป็นความลับแม้ว่าว่าที่เจ้าบ่าวอย่างหมากปริญเนี่ยยังไม่รู้ยังไม่ได้เห็นเลยด้วยซ้ำ
ค่ะ
จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราไปฟังจากปากเจ้าตัวกันเลยดีกว่าค่ะ
ใช่ เพราะว่าเราทำหลายอย่างมากเลยค่ะ เราก็เลยแบบ
เออ
เดี๋ยวมันจะไม่พิเศษ
อ่าชุดนี่คือยังเก็บไว้เป็นเซอร์ไพรส์ไม่ให้เขาดู
อ๋อใช่ค่ะ อันนั้นน่ะคือจนกว่าจะถึงวันนั้นเลยอะค่ะ
อ่า แต่ย่าบอกย่าเห็นบางชุดแล้ว
ย่าเห็นหมดแล้ว <chuckles> เห็นครบทุกชุดแล้วค่ะ
เหรอเห็นครบทุกชุดละ ย่าว่าไงเขา spoil เราไงบ้างเขาบอกว่าสวยมาก
นางก็แบบน้ำตาคลอๆอะไรอย่างเงี้ย
เอ
คาดหวัง moment พี่หมากยังไงคะพอเห็นชุดเรา
อะไรนะคะ
คาดหวัง moment พี่หมากยังไงบ้างพอเห็น look เจ้าสาว
ก็อย่างที่บอกค่ะว่าก็ต้องร้องไห้ เออ
ไม่ถึง
โอ้คิมกี่บาทเนี่ย
ถึงพี่หมากร้องหรือเราร้อง
คิดว่านางเตรียมน้ำยาไว้แล้ว
เออน้ำตาเทียม
ใช่
ทำไมเราถึงอยากจะปิดเป็นความลับแล้วให้เขาเห็นเราวันจริงเลยเพราะอะไร first impression หรืออะไร
คือมันเป็น tradition ด้วยค่ะมันเป็นเขาเรียกว่าอะไรประเพณ
อ่า ประเพีณี
ของแบบเก่าแก่ด้วย บางคนเขาก็จะเลือกให้ไปเจอในห้องแต่งตัวแล้วก็ค่อยไปเจอกันที่หน้างานใช่ไหม
อ่า อ๋อ
แต่ว่าอันเนี้ย เราก็จะขอทำแบบ คนเก่า คนแบบยุคก่อนๆอะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่า
ก็อยากให้เก็บเป็น
เออ
first moment ที่เขาเห็นเราในชุดแต่งงานเลย
สาวคิมเบอร์ลี่ก็บอกว่าขอเก็บไว้เป็นความลับก่อน เพราะว่า
อืม
เหมือนแบบเป็นการถือเคล็ด
อ่าแบบไม่ให้เจ้าบ่าวรู้ไม่ให้ใครรู้เลย
ใช่ก็คือเอาจริงๆก็คืออยากให้เซอร์ไพรส์เลยคืออยาก
อ่ะ
ให้หนุ่มหมากเนี่ยก็คือว่าที่เจ้าบ่าวเนี่ยเห็นในวันแต่งงานเลยก็คือแบบ
อืม
มัน
ให้แบบเซอร์ไพรส์ให้มันตื้น่ตันสุดๆอ่า
ใช ให้มันเป็น story นั่นเองก็คือแบบก็คือเป็น plan เป็นความตั้งใจที่คิมเบอร์ลี่เนี่ยตั้งใจไว้ซึ่งหนุ่มหมากเนี่ยก็คือจะเห็นแค่สีกับผ้าว่าเป็นยังไงเนี่ยเพื่อที่จะเอาไป
ค่ะ อืม
match กับชุดของตัวเอง
อ่า
แต่สาวยาย่าเพื่อนรักเนี่ยได้เห็นชุดหมดแล้ว
อ่า
ใช่นะคะแต่วันที่เจ้าบ่าวเนี่ยคือต้องรอก่อนนั่นเองนะคะอ่ะก็หมดเวลาของเราสองคนไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะพบกันได้ใหม่ทุกวันไหนโฟกัส
อ่าค่ะ ทุกวันจันทร์พุธศุกร์ค่ะเวลาเดิม5 โมงเย็นค่ะ
ค่ะทางช่องเพจมาดามเม้าท์และช่องทาง YouTube Madame Channel นะคะวันนี้เราสองคนค่ะต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ